รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2567 นางสาวกุลธิดา ภูวนเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังขอน วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ รับเงินเดือนอันดับคศ3 อัตราเงินเดือน 46,240 บาท สรุปผลการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 1 1. การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย ปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนให้ปลอดภัย อบอุ่น เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดทำแผนบริหารจัดการด้านความปลอดภัย สร้างเครือข่ายความร่วมมือในการดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา และป้องกันภัยคุกคามทุกรูปแบบ 2. การยกระดับคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดการเรียนรู้เชิงรุก ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 มีความรู้สมรรถนะด้านวิชาการ ด้านทักษะการจัดการเรียนรู้ การใช้เทคโนโลยี นวัตกรรม ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ 3. การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ และการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพพื้นฐานให้กับนักเรียน และพัฒนาต่อยอดเพื่อสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวได้ โดยการดำเนินกิจกรรมโครงงานอาชีพทั้งระบบ เช่น การทำน้ำยาอเนกประสงค์ การทำผ้าพิมพ์สีจากธรรมชาติ การทำพรมเช็ดเท้าจากเศษผ้า การทำเจลสะเดา การทำน้ำสมุนไพร การทำแซนด์วิช และการปลูกพืชผักสวนครัวเป็นต้น 4. การสนับสนุนส่งเสริมวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนครูและบุคลากรทางการศึกษาให้ก้าวหน้าทางวิชาชีพ เช่น การอบรมพัฒนาตนเอง การศึกษาดูงาน การจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ทั้งในและนอกสถานศึกษา การดำเนินงานตามภารกิจหลักในการบริหารจัดการของสถานศึกษา 1. ด้านการบริหารงานวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา หลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและหลักสูตรท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชน ส่งเสริมสนับสนุนให้คณะครูเข้ารับการอบรม เพื่อพัฒนาการเรียนการสอน นำไปสู่การออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับหลักสูตรที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการศึกษาทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน 2. ด้านการบริหารงานงบประมาณ มีการจัดแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการกำหนดงบประมาณ แผนการใช้เงินที่ถูกต้องตามระเบียบสามารถตรวจสอบได้ มีการดำเนินงานด้านการเงินพัสดุ การจัดทำเอกสารจัดซื้อจัดจ้างที่ถูกต้องเป็นปัจจุบัน และรายงานต่อต้นสังกัดอย่างต่อเนื่อง 3. ด้านการบริหารงานบุคคล มีการนิเทศติดตามการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน มีการสรุปผลการปฏิบัติงาน จัดทำรายงานการประเมินตนเองทุกปี มีการจัดสวัสดิการให้กับบุคลากร เพื่อสร้างขวัญกำลังใจในโอกาสต่างๆ อย่างต่อเนื่องและเหมาะสม ทำให้องค์กรเกิดความสามัคคี และนำไปสู่การทำงานเป็นทีมอย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดกิจกรรมการศึกษาดูงาน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำองค์ความรู้มาปรับปรุง และพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ให้สนองต่อเป้าหมายของโรงเรียน 4. ด้านการบริหารงานทั่วไป มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ อาคารสถานที่ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการแบ่งพื้นที่การทำความสะอาดตามที่ได้รับมอบหมาย มีการแต่งตั้งครูเวรประจำวัน ปฏิบัติหน้าที่รับนักเรียนในตอนเช้า มีการดำเนินงานตามโครงการต่างๆ ตามแผนปฏิบัติการประจำปีอย่างครบถ้วน และมีการจัดทำรายงานสรุปผลการดำเนินงาน และพัฒนางานอย่างต่อเนื่องทุกปี ความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้เชิงรุก บูรณาการศึกษาเพื่อศึกษาด้านอาชีพ การมีงานทำ และส่งเสริมให้ครูได้รับการพัฒนาและยกระดับความรู้ภาษาอังกฤษ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ ความถนัด และความสามารถ มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ครูร้อยละ 80 สามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ครูร้อยละ 50 ได้รับการพัฒนาและยกระดับความรู้ภาษาอังกฤษ CEFR ตามเกณฑ์ที่กำหนด และครูร้อยละ 80 มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศที่เกิดจากการพัฒนาตนเองตามข้อตกลงในการพัฒนางาน 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัย ต่อเนื่อง เชื่อมโยงสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการนิเทศการสอนของครู โดยใช้ Happiness Model และนำผลมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนร้อยละ 80 ได้รับการพัฒนาความรู้และทักษะที่เหมาะสมตามช่วงวัย และตามความถนัดความสนใจ ครอบคลุมสาระการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลาง ครูร้อยละ 80 สามารถนำหลักสูตรสถานศึกษาไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 1.3 การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน มีการส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาครูให้จัดการเรียนแบบ Active Learning โดยใช้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ออกแบบการเรียนรู้ จัดทำแผนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร เลือกใช้สื่อได้อย่างเหมาะสม ส่งผลให้ผู้เรียนร้อยละร้อยได้รับการพัฒนาด้านการอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียน สมรรถนะที่สำคัญ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ครูร้อยละ 80 มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา เลือกใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผล เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน 1.4 การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูพัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนร้อยละ 80 สามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เหมาะสมตามวัย บรรลุตามวัตถุประสงค์ของสถานศึกษา ครูร้อยละ 100 สามารถสร้าง พัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม รวมถึงมีเครือข่ายร่วมพัฒนา มีการเผยแพร่นวัตกรรมและผลงานสู่สาธารณะ 1.5 การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยจัดทำแผนการนิเทศภายในที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ส่งเสริมพัฒนาครูให้เป็นมืออาชีพ และยกย่องเชิดชูเกียรติครูผู้ปฏิบัติดี ส่งผลให้ครูร้อยละ 80 มีความรู้ความเข้าใจในการนำกระบวนการ PLC สู่การปฏิบัติในสถานศึกษา ได้รับการพัฒนาให้เป็นครูมืออาชีพ และได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เช่น ครูได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติครุชนคนคุณธรรม ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ประเภทครู ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ครูได้รับการคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ภายใต้โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัยในจังหวัดปราจีนบุรี ด้านครูผู้สอนวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ระดับดีเลิศ และระดับดี ครูได้รับการคัดเลือกผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการจัดการเรียนรู้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ และกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Project Based Learning ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต1ระดับดีเยี่ยมเป็นต้น โรงเรียนมีแผนการนิเทศภายใน และสามารถดำเนินการตามแผนการนิเทศของโรงเรียนได้อย่างมีคุณภาพ โดยใช้ Happiness Model เป็นเครื่องมือในการนิเทศ และดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่เป็นระบบ 1.6 การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการส่งเสริมสนับสนุนครูทำงานวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหา ปรับปรุง พัฒนาการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้ผู้เรียน100% ได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ที่เหมาะสมตามระดับช่วงชั้น ครู100%ร่วมกิจกรรมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ทั้งในระดับสถานศึกษา และระดับเครือข่ายคุณภาพการศึกษา และนำผลมาแก้ปัญหา ปรับปรุง และพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีงานวิจัย ผลงานทางวิชาการ นวัตกรรมการบริหารที่ใช้ในการพัฒนาและยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีความชัดเจน มีคำสั่งมอบหมายผู้รับผิดชอบ ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา80%ได้รับการดูแลคุ้มครองด้านความปลอดภัย และสามารถปรับตัวต่อโรคอุบัติใหม่ มีทักษะพื้นฐานด้านเทคโนโลยี โรงเรียนมีคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย และมีคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีระบบการบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีความชัดเจน มีประสิทธิภาพ และดำเนินการอย่างต่อเนื่อง 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน มีการจัดตั้งสภานักเรียน สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียน80%ได้รับการส่งเสริมและพัฒนา โดยมีสภานักเรียนเป็นแกนนำในการดำเนินการ และมีเครือข่ายผู้ปกครองให้การสนับสนุนการศึกษา ครู80%ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน จัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ติดตามประเมินผลและรายงานผลอย่างต่อเนื่อง 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยใช้รูปแบบใส่ใจโมเดล เป็นกรอบในการดำเนินงาน ส่งผลให้ผู้เรียน100%ได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างมีคุณภาพ ครู100%ดูแลช่วยเหลือผู้เรียนด้วยความเสมอภาคอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนมีนวัตกรรมระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนที่มีคุณภาพ 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูพัฒนานวัตกรรม ส่งผลให้ครู100%พัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยใช้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โรงเรียนมีนวัตกรรมการบริหารและนำไปพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการจัดทำนวัตกรรมทางการบริหารการเปลี่ยนแปลงโดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้พัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียน80%ได้รับการพัฒนาส่งเสริมทักษะ ความรู้ความสามารถที่หลากหลาย มีคุณภาพและมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้น ครู100%มีนวัตกรรมในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และมีการเผยแพร่ผลงานอย่างต่อเนื่อง 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียน80%ได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ คุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องและมีคุณภาพ ครู80%มีเครือข่ายในการพัฒนาผู้เรียน พัฒนางานที่หลากหลาย และเป็นแนวทางในการพัฒนาวิชาชีพ 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการประสานความร่วมมือ สร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้ปกครอง ชุมชน และสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการระดมทรัพยากร เพื่อการศึกษา การให้บริการชุมชน งานจิตอาสาอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้ครู80%ให้บริการวิชาการกับชุมชน มีเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน พัฒนางาน และเป็นแนวทางในการพัฒนาวิชาชีพ ผ่านการ PLC การผลิตสื่อ นวัตกรรมการสอน LINE Facebook โรงเรียนได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากหน่วยงานต่างๆ ในการสนับสนุนด้านการปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ให้กับโรงเรียน และได้รับการสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับนักเรียนอย่างต่อเนื่องทุกปี 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนทางวิชาชีพ ส่งผลให้ผู้เรียน80%ได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ตามความสนใจและศักยภาพ ครู100%ได้รับการส่งเสริมพัฒนาให้มีความก้าวหน้าทางวิชาชีพ โรงเรียนมีการขับเคลื่อนกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีการนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียน90%มีพัฒนาการด้านการเรียนรู้ สามารถปฏิบัติกิจกรรมตามกระบวนการ Active Learning ได้ ครู100%พัฒนานวัตกรรมที่สอดคล้องกับจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านการจัดการเรียนรู้ตามแนว Active Learning และใช้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผลสำเร็จในการดำเนินการ 1. โรงเรียนได้รับรางวัลผลงานที่มีคุณภาพดีเยี่ยม ระดับประถมศึกษา การคัดเลือกผลงานสื่อสร้างสรรค์คลิปวิดีโอสั้น เสริมสร้างแรงบันดาลใจ สืบสานต่อยอดความดีที่ยั่งยืน หัวข้อวิถีเด็กไทย น้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ ปี 2567 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต1 2. นางวนิสาแพนลา ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติคุรุชนคนคุณธรรม ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ประเภทครู ปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 3. เด็กชายเกียรติภูมิโอสถานนท์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สอบได้ 100 คะแนน ความสามารถด้านคณิตศาสตร์ การประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ประจำปีการศึกษา 2566 4. เด็กหญิงสโรชามงคุด ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สอบได้ 100 คะแนน ความสามารถด้านภาษาไทย การประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ประจำปีการศึกษา 2566 5. นายรุ่งเรืองกิจสถิตสกล ได้รับการคัดเลือกผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการจัดการเรียนรู้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ และกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Project Based Learning ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต1 ระดับดีเยี่ยม 6. นางสาวกุลธิดาภูวนเจริญ ได้รับการคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ภายใต้โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัยในจังหวัดปราจีนบุรี ด้านผู้บริหารวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศระดับยอดเยี่ยม 7. นางสาวเกษยาพร สุวรรณพิทักษ์ ได้รับการคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ภายใต้โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัยในจังหวัดปราจีนบุรี ด้านครูผู้สอนวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ระดับดีเลิศ และ 8 นางสาวเมธาวีกำเนิดเหมาะ ได้รับการคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ภายใต้โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัยในจังหวัดปราจีนบุรี ด้านครูผู้สอนวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ระดับดี